ค่ะไปดูความเคลื่อนไหวทางด้านนายกรัฐมนตรีนะคะที่ก็ยังคงยืนยันที่จะใช้สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมเป็นที่ปฏิบัติงานค่ะส่วนทางด้านสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนั้นก็มีการซักซ้อมแผนรับมือเตรียมพร้อมและป้องกันกลุ่มผู้ชุมนุมที่จะบุกเข้าพื้นที่อีกครั้ง นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเดินทางมาปฏิบัติหน้าที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมตามปกติท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดระหว่างตำรวจและทหารซึ่งวันนี้เป็นวันแรกที่มีการใช้กองกำลังผสมทหารและตำรวจเต็มรูปแบบเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนายกรัฐมนตรีในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม โดยวันนี้ผู้บัญชาการเหตุการณ์สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมได้เรียกผู้บังคับกองพันกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์กองทัพอากาศผู้บังคับกองพันศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานและตำรวจที่มาดูแลความปลอดภัยที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมมาชี้แจงถึงแผนและวิธีปฏิบัติเพื่อป้องกันและรักษาความปลอดภัยนายกรัฐมนตรีหากกลุ่มผู้ชุมนุมมาประท้วงขับไล่นายกรัฐมนตรีอีกครั้ง โดยเบื้องต้นทหารจำนวน 6 กองร้อยจะรับผิดชอบดูแลพื้นที่อาคารสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมทั้งหมดโดยพื้นที่ด้านหน้าสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนั้นหน่วยทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์จะเป็นผู้รับผิดชอบส่วนพื้นที่ด้านในอาคารจะเป็นหน้าที่ของสารวัตรทหาร ขณะที่บริเวณด้านหลังอาคารจะเป็นทหารจากศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธและกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานซึ่งทั้งหมดจะไม่มีการติดอาวุธหรือกระบองมีเพียงโล่ป้องกันการปะทะหากผู้ชุมนุมบุกเข้าประชิดประตูสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมก็จะให้ทหารนั่งลงกับพื้นทำมือประสานเพื่อให้ผู้ชุมนุมเดินผ่านเข้าไปได้ หากจะเข้าพื้นที่ได้ก็ต้องเหยียบทหารเท่านั้นขณะที่ในพื้นที่โดยรอบสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนั้นตำรวจจะเป็นผู้รับผิดชอบดูแลเส้นทางทุกจุดรวมถึงบนทางด่วนและจะทำหน้าที่ในการกระชับวงล้อมจำกัดพื้นที่ให้ผู้ชุมนุมอยู่ในเฉพาะบริเวณสำนักงานปลัดกระทรวงเท่านั้น ส่วนในช่วงเช้าที่ผ่านมาทหารจากกรมพระธรรมนูญได้นำภาพหลักฐานทั้งภาพวิดีโอและภาพนิ่งกรณีมีม็อบประชาธิปัตย์มาชุมนุมที่หน้าสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมและได้มีการตัดรั้วลวดหนามเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเพื่อดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ชุมนุม ทั้งนี้คณะทำงานนายกรัฐมนตรียืนยันว่านายกรัฐมนตรีจะยังใช้สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมทำงานต่อไปในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม